สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องหนุ่งหนิงสไมล์นะคะ วันนี้น้องหนุ่งหนิงพาทุกท่านมาเที่ยวน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ไปชมบรรยากาศด้านในกันค่ะ ไปค่ะ
นี่นะฮะสำหรับบรรยากาศของน้ำตกเล่นได้ครับน้ำมีให้เล่นอยู่นะครับท่านผู้ชม
น้องหมาน้อย มาเล่นน้ำ นี่ก็คือน้ำตก ห้วยจันทร์นะคะ นี่เป็นช่วงเดือนมกราค่ะ น้ำก็จะน้อยนะคะ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะน้อยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ
เชิญตรงนี้ครับผม
โอเคค่ะทุกท่าน วันนี้น้องหนุ่งหนิงสไมล์ก็พามาเที่ยวน้ำตกห้วยจันทร์นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องหนุ่งหนิงสไมล์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอกลับลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย